สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดหนองกระทุ่ม วันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม วัดนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นที่พักสงฆ์มาก่อนนะครับก็ตั้งมาตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ได้วิสุงคามสีมาเนี่ย เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับก็ แล้วพอใน มีการผูก พันธสีมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตัววัดหนองกระทุ่มนี้นะครับก็คืออ่าเป็นวัดหนึ่งที่ จะมีตลาด อิ่มบุญครับคือตลาดของฝาก ครับที่ประชาชนเนี่ย มาทำบุญกันนะครับภายในวัดเนี่ยจะมีหลวงพ่อพระพุทธมงคลนิมิตรนะครับก็เป็นพระพุทธรูปคู่วัด องค์ใหญ่เลย นะครับตัววัดเนี่ยจะมีงานประจำปีเนี่ยก็ทุกๆวันที่ สิบหก เมษายนของทุกปี นะครับก็จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ทำบุญวันสงกรานต์อะไรแบบนั้น นะครับแล้วก็ วัดนี้เนี่ย มามีพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ไร่ นะครับ แล้ว การเดินทางมาที่วัดนี้นะครับ สำหรับการเดินทางมาที่วัดนี้นะครับก็เมื่อเราวิ่ง เส้นสามสี่หกเข้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วพอถึงแยก มาทางซ้ายนะครับก็เลี้ยวเข้าเส้นสามศูนย์สองสี่ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับวัดสี่แยกเจริญพร นะครับก็วิ่งเข้ามาประมาณสักกิโลนึงก็น่าจะถึงตัววัดหนองกระทุ่มแล้วครับ สำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดผมกราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs>